Army Kimber Warrior หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งครับ สภาพสวยๆครับผม มือหนึ่งเลยนะ ยิงให้ชม เสียงเพราะมาก
God forgive me, I'm just sinning again. I've abandoned my friends. When they call my phone, I press decline again.
ลูก หมดสไลด์ค้างครับ
Doctor says don't be alone, well I am. He says you're sick, well I am.
ดูฟอยหนักเพื่อนๆ
You say I'm dead on the inside. I'm feeling dead on the out. I don't need any insight. So please, baby, shut your mouth.
เอาเพื่อนๆสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HUDCHEW Airsoft กันนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวรีวิวสินค้าครับผม สภาพมือหนึ่งนะครับผม สภาพมือหนึ่ง ปัด ผมปัดไปขายมือสองอีกแล้วนะครับผม ก็คือมันเอาถามว่าเป็นสภาพมือหนึ่ง มันเป็นมือสองก็ต้องถูก แต่คือถ้าเป็นร้านอื่นเนี่ยเพื่อนๆดู ถ้าเป็นมือหนึ่งอ่าสภาพแบบนี้นะครับผม เห็นไหม นี่คือสภาพมือหนึ่งเพื่อนๆแยกไม่ออกหรอกว่ามือหนึ่งมือสองถ้าเป็นร้านอื่นเนี่ยเขาจะเขาจะปัดเป็นอ่าเป็นมือหนึ่งไปเลย เพราะว่าสภาพมันใหม่ ของผมสภาพใหม่เหมือนกัน แต่ผมก็ยังขายมือสองอีกเช่นเคยครับ เนี่ยเพื่อนมันคือข้อดีของการ ติดตามช่องเอาไว้นะครับผมถ้าเพื่อนๆกดติดตามเนี่ยเวลาผมลงคลิปนะครับผมสินค้าสวยๆถูกๆแบบนี้เนี่ยเพื่อนราคาประหยัดประหยัดแบบนี้พอเพื่อนๆเห็นคลิปก่อนนะครับผมก็มีโอกาสนะครับผมที่จะได้เป็นเจ้าของอ่าสำหรับเจ้าตัว Army นะครับผม Kimber ตัวนี้นะครับผมโอ้โหยังสวยครับผมตัวนี้นะ แบบ ได้มาแบบว่า สภาพแบบเพื่อนๆนี่กิ๊บกิ๊บเพื่อนๆ ถ้าเป็นถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาก็คงยังตั้งมือหนึ่งนะครับผมเพราะว่าคุณแยกไม่ออกหรอกนะว่ามันจะอ่าว่ามันจะมือหนึ่งหรือมือสองคุณเห็นแบบนี้คุณก็ว่ามือหนึ่งนะครับผม นี่เห็นเปล่า โอ้โหสุดหน้าสุดหลังนั้นเพื่อน ยังสวยอะ นี่เพื่อนแม็ก โอ้เห็นรองเท้าผมด้วยนะ <laughs> นี่เพื่อนแม็กไม่มีรอยอะไรเลยนั่นเพื่อนโอ้โหยังใหม่อะครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเพื่อนให้ไปราคาเบาๆกล้องอาจจะสั่นนะครับผมคู่มือครบ กล่องครบนะครับผมสเปรย์ซิลิโคนหล่อลื่นบำรุงรักษาปืนแก๊สเต็มเต็มกระป๋องกระสุน สี่พัน นัดแบบนี้นะครับผมผมให้ชุดพร้อมเล่นแบบนี้นั่นเพื่อนบอกเลยนะว่า อ่าราคาเบาๆเพื่อนๆใครเห็นคลิปนี้ก่อนทักมานะครับจะได้เป็นเจ้าของเจ้า Army Kimber ตัวนี้นั่นเพื่อนโอ้โหแบบสภาพดีจัดอะผมไม่ได้ขายแพงนะครับผมมากับเซ็ตพร้อมเล่นแบบนี้นั่นเพื่อนท่านเพื่อนสนใจอย่าลืมแอดไลน์ที่ สาม จี เอ็ม สี่สอง หรือ ไลน์แอดของร้าน แอท สองศูนย์ห้า โอ ดับเบิลยู แอล พี วาย ครับผมอย่าลืมนั้นเพื่อน ทักมาก่อนก็ได้เป็นเจ้าของเจ้าตัวนี้นั่นเพื่อนโอ้โห ยังสวยจริงอืมผมยังอยากเก็บเอาไว้เองเลย โอเค เจอกันใหม่นะเพื่อนไปแล้วนะ